วันนี้จะมาซ่อมกระจกนะครับ พอดีว่ากระจกมันไม่ขึ้นนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับผมว่า มันไม่ติดยังไงนะครับ เปิดกุญแจก่อนนะครับ ก็มากดตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เงียบสนิทครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ใช้ได้นะครับ ขึ้นลงตามปกติครับ ต่อไปเราก็จะทำการซ่อมนะฮะโดยการรื้อ แผงตัวนี้ออกนะครับ ขันน็อตนะครับผมจะมี น็อตอยู่ ประมาณ3ตัวนะครับ มีอยู่นี่2ตัว แล้วก็ในนี้ตัวหนึ่ง ครับ แล้วก็มาถอดตัวนี้ ดันขึ้นนะครับวิธีถอดนะครับ อย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อเลยนะครับ รื้อตัวนี้เราก็จะถอดมอเตอร์ออกมา ล้างนะครับทำความสะอาด ขั้วมันสักหน่อยนะครับผมเพื่อ ให้กระแสไฟฟ้ามันได้เดินสะดวกหน่อยนะครับ พอน็อตออกแล้วนะครับให้ เอานี้ออกครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับผม สลับข้างตัวนี้นะครับมันจะมีปิ้นล็อกอยู่นะครับ ดึงออกเลยครับ นี่ฮะเรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีขั้วสายไฟนี่ ตรงนี้นะฮะ ให้ทำการถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ พอแกะฝาออกมานะครับผมนี่ก็จะเป็น ปลั๊กไฟที่ถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น น็อตนะฮะอีก2ตัว เราจะถอดน็อตอีก2ตัวตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ถอด แผ่นพลาสติกป้องกันฝุ่นตรงนี้นะครับ แผ่นพลาสติกป้องกันฝุ่นนี่ถ้าให้ดีนะครับผมให้ใช้ ถ้าเวลาเราดึงมันจะยืดอย่างนี้ นะทางที่ดีควรใช้คัตเตอร์กรีดตรงยางมะตอยเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับตรงกาวเนี่ยนะ กรีดไปเรื่อยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวนี้คันน็อตออกก่อน เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวก็มาถอด แผ่นพลาสติกกันนะครับผมเดี๋ยวใช้ มีดโกนค่อยๆเฉือนเอา กาวออกนะครับ ที่จะมาถอดน็อตนะครับมันจะมี น็อตอยู่บริเวณนี้ตัวหนึ่ง นี่นะครับ บริเวณนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็มันจะมี ข้างใต้นี้ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้ ใช้เบอร์10ประแจเบอร์10ขันออก เนื่องจากว่ามันเลื่อนกระจกลงไม่ได้นะครับ ให้เราส่องดูแล้วกันนะครับ วิธีถอดกระจกนะครับก็คือ ให้ถอดน็อต ตัวเฟืองนะครับผมเฟืองเลื่อนกระจกออกนะครับ ทุกตัวเลยนะครับแล้วก็เราจะได้เลื่อนกระจกตัวนี้ลง นะครับช่วงนี้เราก็ ทำการถอดน็อตออกนะครับผมเพื่อ จะได้เลื่อนกระจกลงมานะครับ นะฮะในตำแหน่งที่มันสามารถถอดน็อตกระจกได้นะครับ น็อตก็จะมี มองไกลๆนะ นี่หนึ่งตัวนะครับ นี่หนึ่งตัว แล้วก็ อยู่ตำแหน่งนี้อีกนะครับ 2 3แล้วก็4ตัวที่4ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี สายไฟสวิตช์มอเตอร์นะครับตรงนี้สีน้ำตาลนะครับให้ถอด แล้วก็ทำการเลื่อนกระจกลงมานะครับผมสู่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ฮะเราจะมาเห็นน็อตตรงนี้นะครับผมแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งครับให้มันลงมาในช่องนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ อยู่ในรูนี้นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็สามารถใช้ไขควงขันออกก็ได้นะครับ ถ้ามีบล็อกเบอร์10ก็ยิ่งดีนะครับ ถอดออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผม นะฮะเฟืองกระจกไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น มอเตอร์นะฮะ จะทำการ ขันน็อต3ตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ เพื่อจะถอดมอเตอร์ออกมาล้างนะครับ จากสภาพนะครับจะสังเกตเห็นว่ามีรอยดำๆตรงนี้นะครับ มันก็สามารถ ทำให้มอเตอร์เราทำงานไม่เต็มที่ได้เหมือนกันนะครับเวลา สั่งการไปทางปุ่มนะฮะ แล้วก็จะทำความสะอาดตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ด้านในครับ จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับด้านใน เดี๋ยวจะใช้แปรงสีฟันขัดเอาครับ นี่จะเป็นตัวปอก ด้านในนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาด ทั้งหมดเลยนะครับ ไหนๆก็ถอดมาแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับจะเห็นขั้วมันไม่ค่อยสะอาดนะครับ ดันเข้าไปแล้วมันยุบเข้าไปเลยนะ นี่นะครับนี่ขั้วฐานจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ แต่ตรงนี้ดันเข้าไปยุบแล้วไม่เด้งมาเลยนะเราจะทำความสะอาดตรงนี้นะครับ ทำความสะอาดแล้วครับแล้วก็ ประกอบเข้าไปครับช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะใส่ ฝาครอบตรงนี้ด้วยนะครับจะมีลูกยางด้วยตัวหนึ่งนะ เสร็จเรียบร้อยครับจะนำมาประกอบเหมือนเดิมนะฮะ ก็ตอนใส่เข้าก็เอากระจกขึ้นบนสุดเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เอา นะครับผมสวิตช์มาต่อดูนะครับต่อดูแล้วก็ทดสอบทำการทดสอบนะครับการขึ้นลงของมอเตอร์นะฮะ มันก็จะมีบล็อกใครบล็อกมันครับต่อไม่ยากครับนะฮะถ้าไม่ใช่ตัวของมันมันจะเสียบไม่เข้านะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับเมื่อกี้ทำการล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดลงครับ ลงนะครับ ขึ้นนะฮะ ขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ให้ทำการเลื่อนมาลงมาในตำแหน่งที่เราจะใส่น็อตได้นะครับ โดยสังเกต ช่องตรงนี้ครับ นะฮะ ครับมันจะมีช่องตรงนี้อยู่นะครับ เลื่อนมา ปึ๊บ เลื่อนมาจน เห็นรูน็อตนะฮะ เห็นกันไหมเนาะนะครับแต่ทำจริงจะเห็นฮะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เลื่อนกระจกตรงนี้นะฮะดึงลงมาเลยนะครับ ให้เลื่อนกระจกตัวนี้ดึงลงมาเลยนะครับดึงลงมาให้มาถึง ช่วงนี้นะครับแล้วก็ทำการขันน็อตครับ เสร็จแล้วก็ทำการทดสอบครับ โอเคนะฮะใช้งานได้ดีนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะทำการประกอบครับทีนี้ ถอดสวิตช์ตัวนี้ออกก่อนนะครับ กระจกขึ้นสุดนะครับแล้วก็ทำการประกอบครับ ถอดสวิตช์ตัวนี้ออกก่อนแล้วค่อยประกอบฝาข้างเข้านะครับคืนก็ใส่ แผ่นกันฝุ่นนะครับแผ่นกันฝุ่นก็จะ แปะเข้าไปได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆยางนะ โอเคนะครับ นี่นะฮะใส่ยางกันฝุ่นเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปตัวนี้ครับ ใส่แบบนี้นะครับ นะจะได้ยิงน็อตสกรูเข้าไปเลยนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะใส่ฝาข้างครับ ต่อสายไฟเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ทำการ ประกอบครับ ประกอบใส่แบบนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมีปิ้นล็อกครับ กบ ตบๆเข้าไปเลยนะครับ เวลาใส่อันดับแรกนะครับผมเอาตัวนี้ให้มันเข้าล็อกก่อนนะครับ พอมันค้างปุ๊บ นะฮะใส่มันลงล็อกได้แล้วนะครับ ตอนต่อไปก็แค่อย่างนี้ฮะ แล้วเราก็ตบเข้าไปเลยนะครับ โอเคฮะ อยู่แน่นแล้วครับ ทีนี้ก็ ใส่ตัวนี้นะครับ ประกอบเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ นะใส่น็อตให้ครบทุกตัวนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลวมนะฮะตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปแล้วนะ น็อตเราก็ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ก่อนจะจบแล้วก็ทำการทดสอบก่อนนะครับ โอเคนะฮะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ